สวัสดีครับ ChMaMoCh Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Lies of P นะครับเพื่อนๆ ซึ่งเป็นเกมแนว Souls นะครับ ให้เราใช้เวทด้วยนะเพื่อนๆ มันไม่เชิงเวทเหมือน Elden Ring นะครับ แต่ว่าเหมือนเป็นพลังพิเศษ ในเกมตัวนี้โลกของเกมนี้ก็คือ Ergo นะครับ ซึ่งเป็นตัวให้พลังงานสำหรับหุ่นกระบอกนะครับเพื่อนๆ เหมือนกับง่ายๆ คือผมเปรียบเทียบก็คือเหมือนเป็นถ่านนะครับ ก็คือถ่านมันสามารถใส่เข้าไปในแบตเตอรี่เป็นแทนตัวแบตเตอรี่นะครับให้กับหุ่นยนต์นะครับเพื่อนๆ เพื่อให้หุ่นยนต์มีชีวิตและสามารถขยับได้เนี่ยครับ Ergo มันมีหน้าที่ประมาณนี้นะครับ ให้พลังงานกับหุ่นยนต์ เราเป็นพินอคคิโอนะครับเพื่อนๆ ก็คือเราต้องมาปราบพวกปีศาจแล้วก็หาให้ได้นะครับ ว่าทำไมหุ่นยนต์ถึงมีการปฏิวัติฆ่าคนหมดเลยเพื่อนๆเห็นไหมครับ puppet ก็คือพวกหุ่นยนต์พวกอะไรอย่างเงี้ยครับมันฆ่าหมดเลยนะ ทั้งมีทั้งเอ่อมนุษย์มนุษย์คนเราเนี่ยครับที่ตายแล้วแล้วก็เหมือนกับว่าติดเชื้อด้วยนะครับผมเรียกเป็นซอมบี้แล้วกันง่ายๆดีเพราะมันเหมือนซอมบี้มากมันคลุ้มคลั่งมากเลยเพื่อนๆแล้วมันน่ากลัวมากเลยข้างหน้านั้นเห็นใครยืนอยู่ไหมครับ ที่ที่ใส่ชุดสีขาวเห็นไหมครับ เนี่ยเราอยู่ท่ามกลางของเนี่ยพวก puppet พวกที่ว่าเป็นหุ่นยนต์ที่โดนเสียบประจานนะเพื่อนๆโอ้ยโหดมากเลยบรรยากาศเหมือนถ้าเป็นคนนี้โหดมากเลยนะครับ ผมพยายามจะ เตรียมพร้อมไว้นะครับเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวมาดูกัน เห็นไหมครับคนยืนสีขาวอยู่เป็นผู้หญิงด้วยวะ เออ มันจะมีกลุ่มแปลกๆเยอะนะครับที่นี่ มันให้เราสำรวจก่อนเหรอนั่นน่ะมันยืนอยู่ข้างบนน่ะ
Oh,
มาละ
what a beautiful puppet you are.
White Lady นะครับ
I can hear you. Would you like to sing for me like your friend?
โอ้ย
Let's have an...
ให้ร้องเพลงเหรอ
I dedicate this performance to my sister, Adelina!
อ้าย มันมาสู้กับเราจริงๆด้วย White Lady นะครับเพื่อนๆ แหมมีหลบมีหลบ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะแหมหลบ มีหลบนะครับ อืมเอาสิ เอาสิ มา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 
You stole my sister from me,
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
rotten puppet!
เออ โอ้โหฟันไม่ยั้งเลยเจ๊แก โอ้โห สุดยอดนะครับ ระยะดาบนี้ยาวมากเลยคนเนี้ย โอ้โหผมไม่มีจังหวะใช้ฟูมินิสเลยอ่ะเพื่อนๆพระเจ้า อ่าได้ได้ อ่ามามามา อืม โอ้ระยะหยาบดาวมากอ่าระยะดาบของเขายาวนะครับถ้าขึ้นแสงนี้เพื่อนๆระวังนะครับ เอาซี่เอาซี่มาซี่ White Lady อุ้ยติดติด มาผมไม่ใช้ขวดระเบิดนะครับเพื่อนๆเอาซี่ อุ๊ยระยะดาบยาวจริงๆอ่ะยอมรับเลยคนนี้ ใช้วิธีการ dodge กับการกลิ้งหลบนะครับเพื่อนๆจะช่วยได้เยอะนะครับ รอจังหวะการโจมตีอ่ะเพื่อนๆ เนี่ยครับ เออนี่แหละ โอ้โหฟูมินิสผมนี้แทบจะไม่ได้ใช้เลยอ่ะ โอ้โหดูเจ๊แกดิ โอ้โห สุดจริงอ่ะ อ่าเอาไป อือเอาไป
And I as your sister.
White Lady นะครับได้ล็อกเก็ตกับหน้ากากมา เจ้านี่ร้ายจริงๆเลยอยากได้ดาบมันน่ะโอ้โหเก็บไม่ได้
Match.
เรียบร้อย ตุยนะครับ แหมชวนเราร้องเพลงพอมาร้องเสร็จแล้วก็ฟันฟันฟันใหญ่เลยอ่ะ เปิดนะครับเปิดไม่ได้อีกด้านนี้ อันนี้เป็น เมืองเมืองหนึ่งนะครับเพื่อนๆแต่ผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับต้องไปดูใน Stargazer นะครับ เอาด้านนี้ล็อกปิดไว้อีก อ๋ออันนี้ให้เก็บของอ๋อ Throwing Cell ก็คือตัวที่ผมใช้ไปเมื่อกี้นั่นแหละแต่ผมพยายามไม่ใช้นะครับเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันง่ายเกินไป <laughs> ตอนนี้เลเวลสูงสุดแล้วนะครับ โอ้โหมาเก็บของตรงนี้ก่อน โอเคนะครับเดี๋ยวถ้าเจอบอสอะไรเพิ่มเติมอีกเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel นะครับเพื่อนๆยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับมาโม Channel นะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับเกมนี้ Lies of P นะครับ อู้เข้าไม่ได้ให้ด้านนั้น อ๋อมีกล่องตรงนี้ เนี่ยครับมันจะมีกล่องด้านหนึ่งที่ให้ทำลายได้นะครับ เนี่ยมาเก็บของให้หมดนะครับเพื่อนๆ เกมนี้เป็นเกมแนวให้เราเอ่อค้นหาสิ่งของแล้วก็ประติดประต่อเนื้อเรื่องเองนะครับแนวโซมันจะเป็นอย่างนี้แหละเพื่อนๆสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเลย Elden Ring เนี่ยจะยากนิดนึงนะครับแล้วค่อนข้างหัวร้อนนะเพื่อนๆแต่ถ้าคนไหนที่เคยเล่น Elden Ring แล้วเนี่ยไม่ยากนะครับเกมนี้ คือผมก็เคยเล่น Elden Ring มาแล้วตอนนี้ Elden Ring ใกล้จะถ้าเจอเนี่ยครับผีเสื้อพวกนี้ให้เก็บนะครับให้ฟันมันตายเพราะว่ามันจะได้ไอเทม rare item นะเพื่อนๆเอาไว้อัปเกรดอาวุธได้ดีเลยนะครับ เก็บเลย นะครับ Elden Ring กำลังออกภาคใหม่นะครับ Earth ทรี นะครับก็คือ Red ทรี นั่นแหละแต่เขาสลับภาษาอังกฤษนั้น ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับ เข้าดูคลิปปาโม Channel ด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเจอบอสตัวใหม่เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ